พายุสุริยะรุนแรงได้ก่อให้เกิดความปั่นป่วนครั้งใหญ่ในวงการอวกาศ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณรู้ว่าสิ่งนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อโลกของเราเท่านั้น แต่ยังบีบรัดแผนการสำรวจดาวดวงอื่นด้วย ลองนึกภาพดูสิถ้าทีมนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังเตรียมส่งยานไปดาวอังคารต้องหยุดชะงัก เพราะภัยธรรมชาติจากดวงอาทิตย์ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับภารกิจ ESCAPADE ขององค์การ NASA NASA และบริษัท Blue Origin Blue Origin เมื่อเร็วๆนี้ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป พายุสุริยะเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของดวงดาว แต่ยังเชื่อมโยงกับความปลอดภัยของเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันด้วย แต่มาดูรายละเอียดกันเถอะ เมื่อวันที่ 11-12 พฤศจิกายน 2568 พายุสุริยะที่มีความรุนแรงได้ก่อให้เกิดพายุแม่เหล็กโลกในระดับ G4 ซึ่งส่งผลกระทบอย่างหนักจนต้องประกาศยกเลิกการปล่อยจรวด New Glenn จากฐานปล่อยในรัฐฟลอริดา โดยเดิมมีกำหนดการในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 เหตุการณ์นี้เกิดจากพายุแม่เหล็กโลกที่อาจทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในจรวดและยานที่บรรทุกอยู่ทำให้ทีมงานตัดสินใจเลื่อนการปล่อยออกไปเพื่อป้องกันความเสียหายร้ายแรง สำหรับผู้ที่เริ่มสนใจเรื่องอวกาศบอกได้เลยว่าพายุสุริยะคือพายุที่เกิดจากอนุภาคที่ถูกปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์ และเมื่อมันกระทบกับสนามแม่เหล็กของโลกก็อาจทำให้เกิดปัญหาต่างๆ เช่น การรบกวนสัญญาณไฟฟ้าหรือแม้แต่ทำให้ดาวเทียมเสียหาย เหมือนกับที่เราเห็นในข่าวบ่อยๆ ถ้าคุณนึกถึงภาพยนตร์ไซไฟ ที่ยานอวกาศถูกพายุพัดกระจายนี่คือความจริงที่ใกล้เคียงมาก แต่ในกรณีนี้มันส่งผลให้การเดินทางไปดาวอังคารต้องรอคอย องค์การ NASA และ Blue Origin ยังไม่ได้ประกาศวันปล่อยจรวดใหม่ เพราะพายุแม่เหล็กโลกที่มีความรุนแรงนี้ยังคงเป็นภัยคุกคามต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของ New Glenn และยานที่บรรทุกอยู่ข้างในดังนั้นการเลื่อนนี้จึงเป็นมาตรการป้องกันที่จำเป็นจนกว่าสภาพอวกาศจะกลับมาปลอดภัยอีกครั้ง ตอนนี้มาพูดถึงภารกิจ ESCAPADE กันเถอะมันคือโปรเจกต์ลึกลับแต่สำคัญของ NASA ที่จะส่งยานสำรวจสองลำชื่อว่า Blue และ Gold ไปยังดาวอังคารเพื่อโคจรและสังเกตการณ์จากตำแหน่งต่างๆรอบดาวเคราะห์สีแดงพร้อมกันโดยมีเป้าหมายหลักคือการศึกษาว่าลมสุริยะส่งผลกระทบต่อดาวอังคารอย่างไรและไขปริศนาว่าทำไมดาวเคราะห์ดวงนี้จึงสูญเสียชั้นบรรยากาศและน้ำจำนวนมหาศาลในอดีตไปจนเกือบหมดเหมือนกับการสูญเสียปอดและน้ำในทะเลของโลกเราแต่ในกรณีนี้มันเป็นเรื่องของการเอาชนะกาลเวลาและแรงดึงดูดของจักรวาล น่าสนใจอย่างยิ่งที่ภารกิจนี้ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่องค์การ NASA จะส่งยานแฝดไปสำรวจดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะของเราซึ่งแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าในการสำรวจอวกาศอย่างมากแต่นี่คือจุดที่น่าสนใจและอาจเกิดความเห็นต่าง บางคนอาจโต้แย้งว่าการใช้เงินและทรัพยากรจำนวนมหาศาล ในการสำรวจดาวอังคารขณะที่โลกของเราเองยังมีปัญหาสิ่งแวดล้อมรอการแก้ไขเช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่อาจทำให้พายุสุริยะรุนแรงขึ้นนั้นเป็นเรื่องที่ควรไตร่ตรองหรือไม่ หรือแม้แต่การปล่อยจรวดที่อาจปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มเติมนี่เป็นสิ่งที่หลายคนมองว่ามีความขัดแย้งแต่หลายคนก็เห็นด้วยว่าการเรียนรู้เรื่องอวกาศอาจช่วยเราแก้ปัญหาโลกได้ในอนาคต ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่คุณคิดอย่างไรกับการใช้เทคโนโลยีเพื่อสำรวจอวกาศในขณะที่โลกกำลังเผชิญภัยธรรมชาติ และถ้าพายุสุริยะเหล่านี้เกิดบ่อยขึ้น เพราะกิจกรรมของมนุษย์เราควรปรับเปลี่ยนแผนการสำรวจหรือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์เบื้องล่างเพื่อร่วมอภิปรายกันเถอะ ข้อมูลรูปอ้างอิง blueorigin.com nasa.gov spaceintel101.com thailand.com